Diana and Roma. ไปว่ายน้ำกันเถอะ ลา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 พ่อจ๋า bye bye
หา ไดอาน่าลูกลืมหมวกนะ
หมวก โอเค
ไดอาน่า ลูกต้องปกป้องร่างกายจากแสงแดด ลูกลืมครีมกันแดด
ครีม
โอ้
ลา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 
ไดอาน่า ลูกลืมผ้าเช็ดตัว
พ่อจ๋า
ดีมากแต่ต้องสวมเสื้อชูชีพด้วยนะ
อะใช่เลย เยี่ยม บาย
ไดอาน่า แล้วแว่นตาว่ายน้ำล่ะ
โอเค
ลูกจะเอาร่มชายหาดไปด้วยไหม
ดีไหม
ว้าวดีมากเลย เอาบอร์ดว่ายน้ำไปด้วย
ใช่ใช่ bye bye
ไดอาน่า
อ๋า
อันสุดท้ายตีนกบว่ายน้ำ
หนูพร้อมหรือยัง
ตอนนี้ลูกพร้อมแล้วละแต่เด็กๆต้องไปว่ายน้ำพร้อมกับพ่อแม่
บาย